เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีติดตั้งโครงซีไลน์ตีฝ้านอกบ้านใต้หลังคาแบบนี้นะครับ ว่าผมทำอย่างไร ผมจะตีโครงซีไลน์ติดเหล็กจันทันเลย ขั้นตอนที่1ผมก็จะ ตีเส้นเต้า ด้านที่ไม่มีโครงเหล็กนะครับผม นี่ครับตีเส้นเต้า ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือตีเส้นเต้า ขั้นตอนที่2นะครับผมหลังจากเรามีเส้นเต้าแล้ว ผมจะนำซีไลน์ตัวตั้งนะครับ ซีไลน์ตัวตั้งคือตัวนี้นะครับผม ใต้ท้องซีไลน์ตัวตั้งนะครับ ต้องเท่ากับตัวเหล็กจันทันตัวนี้นะครับผม เว้นครึ่งนะครับ ระหว่างเหล็กจันทันนะครับผมใส่ซีไลน์เว้นครึ่งแบบนี้ เราก็ใส่เหล็กมาพับแล้วก็ยิงสกรูยึดแบบนี้นะครับผม นี่ครับผมก็ยิงยาวลงไปเลยนะครับ ออกไป นอกชายคาตัวบ้านเลยนะครับ ใช้ซีไลน์เส้นเดียวนะครับ ยิงยาวออกไปเลยนะครับ ก็ใส่3เส้นนะครับผม ขั้นตอนต่อไปซีไลน์ตัวนอนนะครับ ตัวแรกผมก็จะใส่ติด ผนังนะครับผมติดเลยแบบนี้นะครับ ผมจะไม่ใส่ฉากนะครับผม ด้านข้างนะครับ ตีเหล็กซีไลน์ขึ้นมาพับแบบนี้แล้วยิงสกรูยึดนะครับ ผมจะไม่ใส่ฉากนะครับ ก็ยิงเหมือนกันทั้งสองฝั่งแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ วัดซีไลน์นะครับ ออกมายิง40เซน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 นะครับ ก็เว้นระยะ40เซนนะครับผมหรือจะ30เซนก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวซีไลน์เนี่ยต้องอยู่ใต้เส้นเต้านะครับซีไลน์ตัวนอนนะต้องอยู่ใต้เส้นเต้าแบบนี้นะครับผม นะครับก็เว้นระยะมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ยิงน็อตสกรู ยึดทุกจุดเลยนะครับ ตัวซีไลน์ก็จะอยู่กับตัวโครงจันทันแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้โครง ซีไลน์ที่เราจะตีฝ้านี้แข็งแรงด้วยนะครับผม แล้วก็ ซีไลน์ตัวตั้งตัวนี้นะครับ ควร มีเหล็กยิงยึด แบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อรับน้ำหนักไม่ให้โครงซีไลน์ตัวนี้ตกท้องช้างนะครับผมเนี่ยนะครับ ก็ยิงสัก2ช่วงนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็ ใส่คลิปล็อกซีไลน์แบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยิงน็อตสกรูด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับผม นี่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เนี่ยใส่ไปเลยนะครับผม แล้วก็ซีลายตัวนอนตัวตก2เมตร40นะครับ แผ่นฝ้าเราจะมีความยาวอยู่ที่2เมตร40นะครับ เราไม่ต้องยิงน็อตสกรูนะครับ เราเอาฝ้ามาใส่ก่อนนะครับ นี่นะครับ เราไม่ต้องยิงน็อตสกรูนะครับ เอาแผ่นฝ้ามาใส่ก่อน เผื่อเราขยับได้นะครับ เผื่อแผ่นฝ้าเรา ไม่ตรงไม่ได้ฉากอะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถขยับซีลายตัวนี้ได้นะครับผม ก็นี่เลยนะครับ การติดตั้งโครงซีลายนอกบ้านผมทำแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำแบบง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ